เกิดเป็นชายชาติไทย อยู่บนพื้นดินไทย รับหน้าที่ลูกผู้ชาย เข้าสู่รั้วทหาร จากพลเรือน ต้องจับปืนใส่ชุดลายพราง ฝึกหนักหน้าดำทุกวัน สอนให้มีระเบียบวินัย ซ้ายหันขวาหัน ท่องเอาไว้ในใจ ชีวิตลูกผู้ชาย อย่าไปกล
บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วกับผมขอส่งมอบบ้านให้กับครอบครัวของพลทหารอัคนีแผงฤทธิ์
ัว เป็นพล ทหารรับใช้ชาติ 2 ปีพร้อมยินดีเพื่อประเทศไทย
ตามโครงการบ้านทหารไทยถวายเป็นพระราชกุศลณบัดนี้
ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เพราะเราคือชายชาติทหาร
ค่อยทำให้แข็งแรงเอาเนาะ
จะปกป้องแผ่นดิน
ก็ขยับขยายเอาเนาะ ว่า
ควานทองคือบ้านด้วยเกียรติทหาร พร้อมยอมพลี
ขอบคุณครับกันก็ช่วยเหลือดูแลกันไปได้อยู่กับผมอีกจนกว่าจะปลดนั่นแหละมีปัญหามีอะไรก็บอกเท่านั้นแหละหรือในชุมชนมีปัญหาที่ เป็นภัยพิบัติเป็นอะไรก็บอกมีคนเข้ามาช่วยอยู่ในพื้นที่มีคนเข้ามาดูแลอยู่แล้วครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บังคับบัญชานะครับ